สวัสดีครับ อยู่กับพี่แน็กนะฮะสำหรับเดือนนี้เลยทั้งเดือนเนี่ยพี่แน็กจะมาสอนศิลปะน้องๆเลยอ่ะแล้วก็คราวนี้เลยนะฮะพี่ซุปเนี่ยเมื่อกี้เขาเอ่ยมาว่าถุงพลาสติกกับสีไม้เนี่ยวันนี้พี่แน็กจะมาทำอะไร เริ่มกันเลยดีกว่า นี่เลยนะฮะเราเอากรรไกรเนี่ยตัดตามแนวของถุงพลาสติกไปเลยนะพอตัดเสร็จเนี่ยเราก็ พับเลยนะก็จะได้เป็นอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้นะฮะน้องๆก็แม็กเลย แม็กตรงกลางเป็นตัวกลางกระบาดนะแล้วเราก็เอากรรไกรเนี่ยตัดให้เป็นวงกลมแล้วเราก็ดึงนี่พอเราดึงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ให้เราเนี่ยเหลือไว้ประมาณว่าสองชั้นข้างล่างแล้วก็เอากระเทปมาพันจนออกมาเป็นอย่างนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาสกอตเทปเนี่ยแกะออกมานะฮะแล้วก็เอามาติดกันเลยให้เป็นอย่างนี้เลยด้านๆทั้งสองด้านนะแล้วเราก็วาดรูปใบไม้ตามที่เราต้องการลงไปเลย วาดเสร็จปุ๊บเราก็ตัด ตามรูปดอกไม้ที่เราต้องการเลย ก็เอาใบไม้เนี่ยมาติดแล้วก็เอากระเทปพันนะครับให้มันเป็นดอกเดียวกันเราก็เอาสีไม้เนี่ยมาติดตรงนี้เลยแล้วก็เอาสกอตเทปที่น้องๆเนี่ยเตรียมไว้เนี่ยพันพอเราพันเรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะดินสอบอกรักคุณแม่ สำหรับน้องๆคนไหนเนี่ยที่ทำตามพี่แน็กไม่ทันเนี่ยเราก็สามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะที่ Facebook ซูเปอร์จิ๋วครับผม
และขอเชิญร่วมประกวดวาดภาพระบายสีกับ Faber Castell ดูรายละเอียดได้ที่ด้านหน้านี้เลยครับ